8 วันก็เปลี่ยนแล้วโยมแสวงหาถ้าตั้งใจปฏิบัติ ปฏิบัติตามหลักสติปัฏฐาน4พระพุทธเจ้า ทรงสรรเสริญอย่างมาก จะเปลี่ยนชีวิตจิตใจเราภายใน 7-8 วันนี่แหละ เปลี่ยนเยอะถามโยมน้ำฝนดูโยมน้ำฝนเขาปฏิบัติครั้งแรกที่อยู่กับอาจารย์ที่มาเจออาจารย์นะที่ปทุมนะ ต้องถามเจ้าตัวเขา เปลี่ยนเยอะเปลี่ยนเป็นจริตแต่ละคน เป็นจริตแต่ละคนเราก็มีข้อดีข้อด้อยของเราอะที่ว่าเปลี่ยนหมายถึงว่าเปลี่ยนข้อด้อยของเราไปในทางที่ดีขึ้น มันแล้วแต่ละคนแต่ละคนไม่เหมือนกัน เราก็ต้องรับฟังเขาแค่นั้นเอง เหมือนโยม Pornsiri แล้วแหละโยม Pornsiri ก็บอกว่ามาเจออาจารย์ก็บอกว่าไม่ทุกข์อะไรนะอาจารย์ครั้งแรกที่เขาดินสอนะเขาบอกว่า
ชีวิต
โยมไม่ทุกข์อะไรอาจารย์บอกงี้ตัวเองฟุ้งซ่านอยู่แท้ๆยังบอกไม่ทุกข์โยม Pornsiri เนี่ยนะที่คุยกับอาจารย์อยู่เนี่ยนะ3 ปี 4 ปีก่อนนั้นใช่ไหม ปีท่านบอยบวชมาถามอาจารย์โพชฌงค์แล้วก็ตัวเองก็ฟุ้งซ่าน
อ่า
แล้วก็บอกว่าโยมไม่ทุกข์อะไรเลยอาจารย์
ฟุ้งซ่าน
ตัวเองเป็นทุกข์มันไม่รู้จักทุกข์มัวแต่ฟุ้งซ่านไปมันก็เลยกบไปเรื่อยๆใช่ไหมติอะพูดง่ายทุกข์จนเป็นปกติจนแบบว่าไม่ทุกข์อะไรนี่
ก็ อันนี้คือ
มันเข้าใจทุกข์มากขึ้นแล้วก็วางทุกข์เป็น
อันนี้ก็ ค่ะ